ขอต้อนรับเข้าสู่ Channel I Ann Destiny นะคะ 6 สัญญาณโทรจิตของ Twin Flame ค่ะ 1 นะคะ ความฝันหรือนิมิตร่วมกัน เมื่อคุณก้าวข้ามขอบเขตของอารมณ์ที่จับต้องได้นะคะ คุณอาจพบว่าตัวเองกำลังแบ่งปันความฝันหรือภาพนิมิตกับเปลวไฟคู่ของคุณ ซึ่งจะเป็นประสบการณ์ที่ตอกย้ำถึงความผูกพันทางจิตวิญญาณของคุณทั้งคู่ค่ะ ประสบการณ์เหล่านี้มักจะให้ความรู้สึกที่มากกว่าแค่ความบังเอิญนะคะ แต่เป็นเครื่องพิสูจน์ถึงความสอดคล้องกันของการนอนหลับ ที่เชื่อมโยงคุณทั้งสองเข้าด้วยกันอย่างเฉพาะเจาะจงค่ะ ซึ่งการเชื่อมโยงวิสัยทัศน์อาจปรากฏให้เห็นได้หลากหลายรูปแบบ และทำให้คุณทั้งคู่รู้สึกทึ่งกับความลึกซึ้งที่แบ่งปันกันค่ะ ลักษณะสัญญาณที่คุณอาจจะพบเจอนะคะ 1 นะคะ การตื่นจากความฝันเดิมที่เต็มไปด้วยความอัศจรรย์ใจค่ะ 2 นะคะ วิสัยทัศน์ที่เชื่อมโยงกันอย่างใกล้ชิด และดูเหมือนเป็นบทที่ร่วมกันของเรื่องราว 3 นะคะ การมีสิ่งปลอบโยนอยู่ในความฝัน ในช่วงเวลาแห่งความโดดเดี่ยวหรือความเครียดค่ะ 4 นะคะ รูปแบบความฝันแบบ synchronize ที่สอดคล้องกับช่วงเวลาสำคัญในชีวิตของคุณค่ะ ซึ่งช่วงเวลาเหล่านี้นะคะ จะไม่ใช่แค่ความฝัน แต่เป็นหน้าต่างสู่ความเชื่อมโยงทางจิตวิญญาณอันลึกซึ้งที่คุณมีร่วมกับเปลวไฟคู่ของคุณค่ะ 2 นะคะ คลื่นอารมณ์ฉับพลัน หนึ่งในสัญญาณที่เด่นชัดที่สุดของพลังจิตแบบเปลวไฟคู่นะคะ คืออารมณ์ที่พลุ่งพล่านอย่างไม่คาดคิดค่ะ ซึ่งจะสามารถซัดสาดเข้ามาโดยไม่ทราบสาเหตุ ให้คุณลองนึกภาพตัวเองที่กำลังใช้ชีวิตในแต่ละวัน แล้วจู่ๆก็ถูกคลื่นแห่งความสุข ความเศร้า หรือความวิตกกังวลถาโถมเข้ามาอย่างไม่รู้สาเหตุนะคะ เพราะนั่นคือเสียงสะท้อนแห่งความเห็นอกเห็นใจ จะเป็นสายสัมพันธ์ทางจิตใจที่คุณแบ่งปันกับเปลวไฟคู่ของคุณ ราวกับว่าคุณทั้งสองสามารถถ่ายทอดอารมณ์ความรู้สึกของกันและกันได้นะคะ ซึ่งคุณจะสัมผัสความรู้สึกนี้ได้อย่างเข้มข้นราวกับว่าเป็นความรู้สึกของคุณเองค่ะ 3 นะคะ สัญชาตญาณที่อธิบายไม่ได้ หากคุณเคยรู้สึกถึงอารมณ์ หรือความคิดของเปลวไฟคู่ของคุณโดยไม่ต้องพูดคุยกัน ราวกับว่าโลกภายในของเขากลายเป็นของคุณขึ้นมาทันทีนะคะ ซึ่งสัญชาตญาณที่อธิบายไม่ได้นี้ จะเป็นเอกลักษณ์ของแรงสั่นสะเทือนทางจิตวิญญาณ ที่จะเชื่อมโยงเปลวไฟคู่เข้าด้วยกัน ความรู้สึกนี้จะไม่ใช่แค่การคาดเดานะคะ แต่คือการเชื่อมโยงทางสัญชาตญาณที่ลึกซึ้ง จนคุณสามารถรับรู้อารมณ์ของเขาได้พอๆกับอารมณ์ของคุณเองค่ะ ซึ่งจะแบ่งรูปแบบสัญชาตญาณที่คุณรู้สึกได้ดังนี้นะคะ 1. เสียงสะท้อนทางอารมณ์ คือการรู้สึกถึงความสุขหรือความเจ็บปวดของเขาค่ะ 2. นะคะ ความเงียบ คือการที่คุณเข้าใจความคิดของเขา 3. นะคะ ความเข้าใจอย่างกระทันหัน คือการตระหนักถึงความต้องการหรือความปรารถนาของตนเองค่ะ 4. นะคะ การแบ่งปันความฝัน ซึ่งคุณจะประสบกับความฝันที่คล้ายกันค่ะ 5. นะคะ ความสบายใจที่ไม่ได้พูดออกไป คือการที่คุณรู้วิธีที่จะสนับสนุนเขาค่ะ ให้คุณโอบรับช่วงเวลาเหล่านี้ไว้นะคะ เพราะเป็นสัญญาณว่าความผูกพันของคุณไม่ได้มีแค่ทางกายเท่านั้น แต่ยังมีรากฐานที่ลึกซึ้งในอาณาจักรแห่งจิตวิญญาณอีกด้วยค่ะ 4 นะคะ ความคิดหรือการกระทำที่เกิดขึ้นพร้อมกัน เมื่อคุณเริ่มคุ้นเคยกับความผูกพันที่ไม่อาจเอ่ยออกมาได้กับเปลวไฟคู่ของคุณนะคะ คุณอาจพบว่าตัวเองสะท้อนความคิดหรือการกระทำของกันและกันในเวลาเดียวกัน ซึ่งยากที่จะคาดเดาปรากฏการณ์นี้นะคะ เพราะการที่คุณมีแรงกระตุ้นเดียวกันในเวลาเดียวกันจะไม่ใช่แค่เรื่องบังเอิญค่ะ แต่เป็นสายสัมพันธ์ที่ทำให้คุณทั้งคู่ประหลาดใจ และรู้สึกผูกพันกันอย่างลึกซึ้งนะคะ ซึ่งสัญญาณของสายสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งจะมีดังนี้นะคะ 1. รู้สึกอยากโทรหาเขาขึ้นมาทันที แต่กลับพบว่าเขากำลังติดสายอยู่ค่ะ 2. นะคะ หัวเราะหรือร้องไห้ในเวลาเดียวกัน โดยไม่ได้พูดอะไรสักคำค่ะ 3. นะคะ การทำท่าทางแบบเดียวกัน หรือการเคลื่อนไหวซึ่งจะสะท้อนความกลมกลืนที่สมบูรณ์แบบโดยไม่ได้วางแผนไว้ค่ะ 4. นะคะ การเลือกคำหรือวลีที่เหมือนกันพร้อมๆกัน เพื่อเป็นการเน้นย้ำความคิดที่สอดคล้องกันของคุณทั้งคู่ค่ะ 5. นะคะ การสะท้อนความรู้สึกทางกายภาพ อาการสั่นหรือความอบอุ่นฉับพลันของร่างกายของคุณ โดยที่ดูเหมือนอาจจะไม่มีสาเหตุอะไรนะคะ ซึ่งอาจจะสะท้อนสภาพร่างกายของเปลวไฟคู่ของคุณได้อย่างน่าตกใจค่ะ จะเป็นการบ่งบอกถึงความสอดคล้องกันที่ไม่อาจเอ่ยออกมาได้ ซึ่งจะเชื่อมโยงคุณทั้งสองเข้าด้วยกันนะคะ ความสอดคล้องกันทางประสาทสัมผัสนี้จะไม่ใช่แค่เรื่องบังเอิญค่ะ แต่เป็นเสียงสะท้อนทางพลังงานของความเชื่อมโยงอันลึกซึ้งและพิเศษเฉพาะตัวของคุณ คุณอาจรู้สึกถึงการสัมผัสหรือความเจ็บปวดที่อธิบายไม่ได้ ซึ่งจะเป็นการสะท้อนถึงประสบการณ์ทางกายภาพของเปลวไฟคู่ของคุณค่ะ ราวกับว่าร่างกายของคุณถูกปรับให้เข้ากับความถี่เดียวกัน โดยที่แต่ละความรู้สึกจะสะท้อนจากจุดหนึ่งไปยังอีกจุดหนึ่ง ไม่ว่าจะอยู่ไกลแค่ไหนก็ตามนะคะ โดยที่ปรากฏการณ์นี้จะแผ่ขยายออกไปไกลเกินกว่าแค่ความเข้าอกเข้าใจ แต่คือสัญญาณที่จับต้องได้ว่าคุณมีความสอดคล้องกันทางจิตวิญญาณ ซึ่งการรับรู้ถึงความรู้สึกสะท้อนเหล่านี้นะคะ จะช่วยให้คุณเข้าถึงความผูกพันที่คุณมีร่วมกันอย่างลึกซึ้งยิ่งขึ้นค่ะ 6 นะคะ รู้โดยไม่ต้องสื่อสาร เพราะนอกจากความรู้สึกทางกายภาพที่สะท้อนออกมาเหล่านี้แล้วนะคะ คุณมักจะพบว่าตัวเองรับรู้ถึงความคิด และอารมณ์ของเปลวไฟคู่ของคุณโดยไม่ต้องมีการแลกเปลี่ยนคำพูดใดๆค่ะ ซึ่งความเข้าใจอย่างเงียบๆนี้นะคะ จะเป็นปรากฏการณ์ประหลาดที่ท้าทายทั้งตรรกะ ความคุ้นเคยอันลึกลับระหว่างคุณและเปลวไฟคู่ของคุณ ซึ่งจะเป็นการสร้างสะพานที่เชื่อมโยงความรู้สึกลึกซึ้งที่สุดของคุณเข้าด้วยกัน โดยปราศจากการสื่อสารโดยตรงค่ะ ซึ่งจะเป็นการเชื่อมต่อที่ถ่ายทอดสิ่งที่อธิบายไม่ได้นะคะ จะแบ่งเป็น 4 ลักษณะของอารมณ์ที่เกิดขึ้นค่ะ 1 นะคะ จู่ๆอารมณ์ต่างๆ ก็เข้ามากระทบคุณ ซึ่งเป็นการสะท้อนถึงความสุขหรือความทุกข์ของเขาค่ะ 2 นะคะ คุณสัมผัสได้ถึงการมีอยู่ของเขาแม้จะอยู่ห่างกันหลายไมล์ค่ะ 3 นะคะ ความฝันหรือวิสัยทัศน์ร่วมกันจะเข้ามากระทบใจทั้งสองฝ่าย ซึ่งจะเป็นการเชื่อมโยงจิตวิญญาณของทั้งสองฝ่ายเข้าด้วยกันค่ะ 4 นะคะ คุณจะติดต่อเขาโดยสัญชาตญาณเมื่อถึงเวลาที่เขาต้องการคุณ ซึ่งในความเงียบนี้นะคะ หัวใจของคุณจะสื่อสารอะไรมากมาย ที่เชื่อมโยงคุณไว้ในความลึกซึ้งที่มองไม่เห็นทางกายภาพค่ะ ซึ่งคือความเข้าใจกันและการรับรู้โดยสัญชาตญาณนะคะ บทสรุปของสัญญาณโทรจิตของ Twin Flame ค่ะ การสำรวจการโทรจิตของเปลวไฟคู่นะคะ จะเผยให้เห็นสัญญาณต่างๆ เช่น ความสอดคล้องกันทางอารมณ์ ความฝันร่วมกัน ความเข้าใจโดยสัญชาตญาณ และความเชื่อมโยงทางความเห็นอกเห็นใจทางกายภาพค่ะ ซึ่งจะบ่งบอกถึงความผูกพันที่ลึกซึ้งที่ไม่เหมือนใครนะคะ ปรากฏการณ์เหล่านี้นะคะ จะเน้นย้ำถึงความลึกซึ้งของความสัมพันธ์ระหว่างเปลวไฟคู่ และส่งเสริมความเปิดกว้างต่อธรรมชาติที่เป็นเอกลักษณ์ของทั้งคู่ค่ะ ซึ่งในขณะที่คุณเดินตามเส้นทางนี้นะคะ ให้คุณไว้วางใจในการเชื่อมต่อที่ดูเหมือนจะเหนือกว่าความธรรมดา และพิจารณาถึงวิธีการที่น่าทึ่งที่การเชื่อมต่อนี้อาจชี้นำการเดินทางร่วมกันของคุณค่ะ จะเป็นการไตร่ตรองว่าการเชื่อมโยงทางโทรจิตนี้นะคะ ไม่เพียงแต่ทำให้ความสัมพันธ์ของคุณแน่นแฟ้นยิ่งขึ้นเท่านั้น แต่ยังเผยให้เห็นถึงความสามารถของมนุษย์ ในการเชื่อมโยงอย่างลึกซึ้งอีกด้วยค่ะ ยังไงแอนก็เป็นกำลังใจให้กับใครหลาย ๆ คนที่อยู่บนเส้นทางนี้ด้วยนะคะ เดี๋ยวมาเจอกับแอนในคลิปถัดไปสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ